ห้าเทคนิคนะครับที่คุณยิ่งทำยิ่งมีเสน่ห์นะครับ เทคนิคที่หนึ่งครับคือการที่คุณนั้นฝึกยิ้มบ่อยๆนะครับเพราะเมื่อไหร่ที่เรายิ้มบ่อยๆนั้นนะครับ ผู้คนก็จะมองว่าเราเป็นมิตรนะครับแล้ว ทุกคนจะมองว่าเราเป็นคนที่มีความสุขนะครับเพราะคนส่วนใหญ่ชอบอยู่ใกล้กับคนที่มีความสุขนั่นเองครับ และเทคนิคที่สองครับคือการที่เรานั้นมั่นใจในตัวเองครับ ถ้าเราเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองนั้นนะครับเราก็จะยิ่งดูมีเสน่ห์อีกทางหนึ่งนะครับ และเทคนิคที่สามครับคือการที่เรานั้นมีทัศนคติที่ดีมีทัศนคติเชิงบวกนั่นเองครับเพราะคนเรามักจะอยู่กับคนที่มีทัศนคติที่ดีที่อยู่แล้วไม่ทุกข์อยู่แล้วสบายใจนั่นเองครับ และเทคนิคที่สี่ครับคือการที่เรานั้นมีบุคลิกภาพที่ดีนะครับน่าเชื่อถือหรืออ่าเป็นคนที่มีสัมมาคารวะนะครับเป็นคนที่วางตัวเป็นนั่นเองครับ และเทคนิคที่ห้าครับคือการที่เรานั้นแต่งตัวดีในสไตล์ของเรานั่นเองครับถ้าเราแต่งตัวให้ดูดีในแบบของเรานะครับ ทุกคนก็จะมองว่าเราเป็นตัวของตัวเองและก็เป็นคนที่ มีวินัยในตัวเองอยู่ระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับ อันดับแรกเขาก็จะสังเกตจากการแต่งตัวของเราก่อนนั่นเองครับ และห้าเทคนิคนี้นะครับที่สามารถจะทำให้คุณนั้นมีเสน่ห์ต่อคนรอบข้างมากขึ้นนั่นเองครับผมครูไดครับ